สวัสดีค่ะ พบกับเนื้อหาสาระดีๆที่ช่องหอยเชอรี่สีทองพิมพ์นาราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคย มือใหม่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่า น้องหอยเชอรี่สีทองอายุ สิบห้า วันหรือ สอง สัปดาห์ เขาเหมาะสมกับอาหารชนิดไหน เหมาะสมกับผักชนิดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าผักชนิดไหนที่เหมาะสมกับน้องหอยอายุ สิบห้า วันนะคะ มีธาตุอาหารแล้วก็แคลเซียมสูงทำให้น้องหอยโตไวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วก็จะพาไปเก็บผักค่ะ ตามไปเก็บผักกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารน้องหอยกันนะคะ น้องหอยอายุ สิบห้า วัน ว่าเขากินอาหารประเภทไหน เป็นผักชนิดไหน เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วพาไปเก็บกันค่ะ ผักตัวนี้จะมีแคลเซียมสูงแล้วก็จะเป็นธาตุอาหารสูงนะคะ รวมอยู่ในแปดชนิดที่เราเคยบอกไว้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ ตัวนี้แคลเซียมมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเลี้ยงน้องหอยด้วยกันค่ะ นี่ อันนี้ผักบุ้งเลยนะคะ ผักบุ้งตัวนี้จะมีธาตุอาหารแล้วก็แคลเซียมสูงนะคะ ที่จะทำให้น้องหอยเชอรี่อายุ สิบห้า วันโตไวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเลี้ยงน้องหอยกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นหอยอายุประมาณ สิบห้า วันนะคะ อายุ สิบห้า วัน ผักที่เขาจะกินแล้วก็มีแคลเซียมสูงธาตุอาหารสูงก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ จะเป็นผักบุ้งซึ่งเขาสามารถเกาะได้ด้วย เป็นผักบุ้งแล้วก็จะเป็นผักตบชวานะคะ สองอย่าง ที่เราเอามาใส่ให้เขาจะกินกันง่วนเลยค่ะ นี่ อายุ สิบห้า วันหรือ สอง สัปดาห์นั่นเอง
และสาเหตุที่เราเอาผักตบชวาแล้วก็ผักบุ้งเลี้ยงน้องหอยเชอรี่สีทอง สาเหตุก็เพราะว่าเขายังไม่พ้นจากปากเขียดตะปาดแล้วก็คางคกแล้วก็กบด้วยนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้เขามีที่หลบภัย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงทุกท่านเลย ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ช่องหอยเชอรี่สีทองพิมพ์นาราฟาร์มลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ